เหตุเกิดจากไถ feed ตอตอตอนดึกแล้วเห็นคุณทรายอ่ะกินผัดมาม่าไข่กุ้งล้นของเดอะคือมันน่ากินมากคือยังไม่เคยกินผัดมาม่าของเขาเลยได้ข่าวว่าเขามีเมนูใหม่ด้วยก็เลยอดใจไม่ไหวไปที่หน้าร้านเขาเลยมาที่เดอะการะเกดสาขาสุขุมวิทสามสิบหกร้านเนี่ยคือตกแต่งสวยหรูหราสามารถถ่ายรูปได้เลยรอช้าสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นเมนู
กะละเก เลย นิก นะ ไม่
signature ต่างๆยำหมูสับนี่คือทีเด็ดหมูสับแบบว่าล้นๆเลยเมนูใหม่ของเขายำผัดมาม่าไข่กุ้งล้นที่หิวตั้งแต่เมื่อคืนคืออยากกินจนต้องมาถึงหน้าร้านอะไม่รอช้าเปิดก็ได้เมนูที่อยากกินที่สุดกับผัดมาม่าไข่กุ้งล้นไปคำโตๆจะบอกว่าอร่อยอ่ะเพิ่งเคยกินครั้งแรกน้ำซอสเขาเข้มข้นอยู่นะใจคล้ายผัดฉ่าและไข่กุ้งคือล้นจริงๆกินด้วยกันคือเข้ากันมากมันเปาะแบนในปากอะ signature ที่มาแล้วห้ามพลาดคือต้มยำหมูสับหมูสับคือเต็มปากเต็มคำต้มยำจะบอกว่าแซ่บเลยเปรี้ยวนำนะและมาถึงหน้าร้านเพราะสิ่งนี้เมนูใหม่ของเขากับเนื้อคลุกพริกเกลือกระเทียมสั่งมาเป็นแบบ
ต้ม และ และ ไม่ อ้ำ คือ และ และ หมู อาม และ นี่
ribeye ออสเตรเลียเลยแกเนื้อคือนุ่มมากแล้วน้ำซอสที่ราดมามันจะคล้ายๆคั่วพริกเกลือเอามาราดกับข้าวนี่จะบอกว่าอร่อยมากเข้ากันพอดีเลยยังไม่จบกับเนื้อต่อไปเป็นข้าวหน้าเนื้อย่างไข่ดองเนื้อก็คือย่างแบบไม่สุกมากท็อปปิ้งด้วยกระเทียมเจียวไข่ดองไปให้มันเคลือบเนื้อแกแล้วก็กินด้วยกันคืออร่อยมากเฮ้ยแกมันเข้ากันมากเลยยิ่งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคืออร่อยสุดส่วนของของทอดก็มีอันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะคะสามชั้นนุ่มแกแล้วก็หมักมากำลังดีก็ไม่ลืมนะคะแกที่สั่งยำมากินคู่กันด้วยอันนี้เป็นยำกุ้งหมูยอปลาร้านะคะแกจะบอกน้ำปลาร้าเขาแซ่บกว่าที่คิดมากเส้นแก้วมาเคี้ยวหนุบๆโดยเอามากินกับหมูสามชั้นทอดคือเข้ากันเลยดื่มน้ำล้างปากพอเราจะมากินของหวานกันแล้วกับเมนูที่แต่ก่อนฮิตมากคือขนมปังโบราณร้านแต่การะเกดหรือเปล่าเป็นคนบุกเบิกอันนี้ไม่รู้นะหนำสะใจแล้วก็ได้กินผัดมาม่าไข่กุ้งล้นตามใจอยากได้เมนูอื่นมากินด้วยอาหารเขาอร่อยทุกเมนูหรอลืมมาลองกันนะ
แก ยัง เนื้อ ดอก เฮ้ย ใน แล้ว อัน เฮ้ย มี แวะ ค่ะ ร้าน อิ่ม แถม อย่าลืม